สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูปรียารัฐบุญรักษ์นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เรามาเรียนเรื่องหลักธรรมของพุทธศาสนานะคะ สามเรื่องด้วยกันก็คือโอวาทสาม เบญจศีลและเบญจธรรมค่ะ ในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเราไปเรียนกันก่อนเลยนะคะนักเรียน
เรียนคะ เรามาเรียนเรื่องหลักธรรมสำคัญของพุทธศาสนาในเรื่องของโอวาทสามกันนะคะ โอวาทสามคือหัวใจของพระพุทธศาสนา นำด้วยก็คือข้อหนึ่งการไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะคะ ข้อสองการทำความดี และข้อสามการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอในเรื่องของโอวาทสามเบญจศีลและเบญจธรรมกันเลยนะคะนักเรียน
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สี่ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะครูแต้วจะมาสอนเรื่องหลักธรรมสำคัญของศาสนา ซึ่งที่เราจะเรียนกันก่อนก็คือหลักธรรมสำคัญของศาสนาพุทธ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือต้องการให้ผู้ที่นับถือศาสนาเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข มีความรักและสามัคคีกัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยต่อให้นับถือศาสนาที่ต่างกัน แต่ก็ยังสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมานฉันท์ เพราะหลักธรรมเบื้องต้นของแต่ละศาสนานั้น มีความสอดคล้องคล้ายคลึงกันก็คือ สอนให้เราละเว้นความชั่วและทำความดี พระพุทธศาสนามีหลักธรรมสำคัญมากมาย แต่ในวิดีโอนี้นักเรียนจะได้เรียนสองหลักธรรมก็คือ หนึ่ง โอวาทสาม สอง เบญจศีลและเบญจธรรม ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เริ่มจากหลักธรรมแรกนะคะ โอวาทสาม โอวาทสามเนี่ยเป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนา ประกอบด้วย หนึ่ง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง ซึ่งถือเป็นโอวาทข้อแรกของพระพุทธเจ้า ที่สนับสนุนไม่ให้คนทำชั่ว แล้วก็ละเว้นจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย สอง การทำความดีให้ถึงพร้อม ก็คือเป็นโอวาทข้อที่สองของพระพุทธเจ้า ซึ่งเน้นการปฏิบัติ เพื่อให้เราได้เป็นคนดี ทำความดีด้วยการปฏิบัตินั่นเอง สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ถือเป็นโอวาทข้อที่สามของพระพุทธเจ้า นอกจากเราจะไม่ทำชั่ว ทำความดี เรายังต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เพื่อที่จะได้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขไปพร้อมๆกันนะคะ สอง เบญจศีล หรือศีลห้า เป็นธรรมลำดับแรกในการครองตน เพราะเป็นการป้องกันตนเองไม่ให้ทำความชั่ว มีอยู่ด้วยกันห้าข้อก็คือ หนึ่ง งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ รวมถึงไม่ทำร้ายทรมานสัตว์ สอง งดเว้นจากการลักทรัพย์ รวมถึงการเอาของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองด้วย สาม งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม และการลวนลามเพศตรงข้าม สี่ งดเว้นจากการพูดเท็จ หรือไม่พูดโกหก เพื่อให้คนอื่นมาหลงเชื่อตัวเราเอง ห้า งดเว้นจากการดื่มสุราและการเสพสิ่งเสพติด ต่อมาเบญจธรรม เบญจธรรมก็คือข้อปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้ชีวิตเจอแต่ความสุข มีด้วยกันห้าประการก็คือ หนึ่ง มีความเมตตากรุณา คือความรักใคร่ปรารถนาดี อยากเห็นผู้อื่นเป็นสุข สอง มีสัมมาอาชีวะ คือการประกอบอาชีพสุจริต และไม่ใช่อาชีพที่สนับสนุนให้คนทำผิดศีลห้า สาม มีความสำรวมในกาม ก็คือการพอใจในคู่ครองของตัวเอง สี่ มีคำสัตย์ คือการมีวาจาที่เป็นความจริง พูดแต่เรื่องที่มีประโยชน์ ห้า มีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวอยู่เสมอ และไม่ทำตนให้ประมาท สำหรับวันนี้นะคะ คลิปวิดีโอเนี้ยเป็นการสอนหลักธรรมสั้นๆ สองหลักธรรม ครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจหลักธรรมมากขึ้น ในส่วนของวันนี้ ครูขอจบการเรียนเพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ด้วยหลักธรรมอื่นๆของพระพุทธศาสนากันต่อค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาดูเบญจศีลที่เราได้ท่องกันอยู่ทุกเช้านะคะ เบญจศีลในหลักธรรมคำสอน ก็คือข้อปฏิบัติเพื่อละเว้นการทำความชั่วมีห้าประการนะคะ เบญจะคือห้านะคะ เบญจศีลห้าข้อ ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์นะคะ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ห้ามพูดโกหก และข้อห้าห้ามเสพสิ่งของมึนเมานะคะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูเบญจธรรมบ้างนะคะ เบญจธรรมก็คือข้อปฏิบัติเพื่อให้บุคคลได้กระทำความดี มีอยู่ห้าประการเช่นกันนะคะ เบญจะก็คือห้า ธรรมคือข้อที่ควรกระทำนะคะ หนึ่ง มีความเมตตานะคะ ข้อที่สอง ประกอบสัมมาสุจริต ก็คือประกอบอาชีพสุจริตนั่นเอง ข้อสาม มีความสำรวมในกาม ข้อสี่ พูดแต่ความจริงนะคะ และข้อห้า เป็นผู้ไม่ประมาทค่ะ อันนี้ก็คือนักเรียนเป็น mind mapping เดี๋ยวครูมีภาระงานให้ทำนะคะ นักเรียน วันนี้มีภาระงานที่ครูได้เกริ่นไปก็คือคำชี้แจงให้นักเรียนทำแผนผังความคิด หรือ mind mapping นะคะ ของหลักธรรมทั้งสามประการที่เราเรียนกันไป ทำลงในสมุดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมลงวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีดังนี้ก็คือโอวาทสาม เบญจศีล ต่อด้วยเบญจธรรมนะคะ นักเรียนแยกเป็นหลักคำสอนเป็นเรื่องๆไปนะคะ นี่นักเรียน ครูจะให้นักเรียนได้ลงมือทำเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีนะคะนักเรียน